เราสองคนผจญ
น่ารำคาญจริงพวกมนุษย์พวกเนี้ยไป
ตลอดเวลาที่อยู่บนโลกมนุษย์ เจ้ามีสิทธิ์ใช้เวทมนต์ ได้3 ครั้ง
รัศมีชโลธร
คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
หนูชิโร่ โอ้ เจ็บ เจ็บมาก
ไปค่ะคุณป้าชิโร่ช่วยค่ะ
อ๋อนี่ป้าเป็นอะไรไปเนี่ยหนูชิโร่
คือ คุณป้าหน้ามืดแล้วก็ล้มลงไปนะคะ
ป้าเนี่ยเหรอหน้ามืดแล้วล้มด้วย
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวชิโร่พาไปหาหมอนะคะเดี๋ยวชิโร่ช่วยประคองค่ะ ไปค่ะคุณป้า
จ้ะจ้ะ
โอ้
น้องสี่คะน้องสี่ แล้วน้องสี่ตกใจอะไรเหรอคะ
ตกใจ ฉันตกใจอะไรอ่ะ
เอ้าแกตกใจอะไรแล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ
พี่คะเกิดอะไรขึ้นกับสีเหรอคะ
ก็พี่เห็นน้องสี่กับเพื่อนเนี่ยหลับอยู่ตรงนี้พี่ก็เลยมาปลุกอยู่ดีน้องสี่ก็ลุกขึ้นมากรี๊ดใส่หูพี่อะค่ะพี่ก็เลยงง
สีเนี่ยนะคะมาหลับอยู่ตรงนี้ แล้วฉันมาหลับตรงนี้ได้ไงอะ
โอ้ยสิ ฉันเนี่ยก็หลับอยู่กับแกแล้วฉันจะรู้ไหมว่าแกมาหลับตรงนี้ได้ยังไง
เอ้าแล้วแกจะรู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
เป็นไปได้ยังไง ไหนพวกเจ้าบอกข้า รัศมีชโลธรหมดอิทธิฤทธิ์ไปแล้วไง
ก็ผมไม่ได้บอกในท่านอย่างนั้นนะขอรับไอ้อัคราสูรมันบอก
เฮ้ย ไอ้อสูรขึ้นอื่น แกยอมมาผิดให้ข้างั้นเหรอ กระทืบแบงคาตีนเหรอวะ
มาดิเฮ้ย
หยุดได้แล้ว
ก็ผมขอโทษขอรับนายท่าน ความผิดที่อัคราสูรมันก่อไว้อะก็ผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวขอรับ
ไอ้งามเปลี่ยนสี ก่อนถึงมึง
ทุกที่ทุกเวลาเว้ย
การที่รัศมีชโลธรยังใช้มนตราได้อยู่นั้น นั่นก็แสดงว่า นางยังไม่หมดอิทธิฤทธิ์การเป็นนางฟ้าดี ต่อไปนี้ นางต้องระวังตัวแน่
กับผมขอแก้ตัวอีกครั้งขอรับนายท่าน
ไม่ต้อง คราวนี้ข้าจัดการเอง
ครับท่าน ผมจะรีบเร่งคดีนี้ให้จบครับ แน่นอนครับท่าน
ถ้าทางผู้การจะโดนเฉ่งมา งานนี้ไม่ฉันก็แก โดนหนักแน่
ผู้กองนรัน รายงานของคุณผมอ่านหมดแล้วนะ
ผมขอโทษครับผู้การ ผมยอมรับผิดทุกอย่าง ในเมื่อผมปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมกับหน้าที่ ผู้การลงโทษผมนะครับ อย่าไปลงโทษไอ้แซมมาเลย ไอ้แซมมันไม่มีส่วนในการกระทำความผิดของผมเลยครับ
ผู้การครับ ผมมีหน้าที่รับผิดชอบสะสางคดีในทองทิวนะครับ ถ้าผมทำไม่สำเร็จอย่างที่ผู้การวางไว้เนี่ย ผมยินดีพิจารณาตัวเองครับ
ที่ผมเรียกพวกคุณมาวันนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้บอกสักคำเลยว่าจะถอดคุณออกจากคดีในทองทิว คุณสองคนต้องทำคดีนี้ต่อไป
จริงเหรอครับ
แต่แผนการคงต้องเปลี่ยนนะ เพราะตอนนี้ผู้กองนรันไม่สามารถเข้าไปแทรกซึมล้วงความลับในทองทิวได้แล้วเนี่ย ผมคงต้องส่งสายสืบคนอื่นเข้าไปแล้วล่ะ
ใครเหรอครับ
ตรงบั้นเอวบั้นเอวเน้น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 หน่อย
เฮ้ยอีนี่ไอ้ มันนี่
หนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอเล่นฉันหลังฉันเกือบหักเนี่ย เอาตัวไปเอาไปทำอย่างอื่น ถ้าแรงเยอะนั่นเหรอก็ เอาไปรับแขกใส่เข็ดไป
ครับนาย
หนูไม่ตั้งใจ
อย่างนี้แขกชอบไป เฮ้ยไปนี่
นายครับ สินค้าล็อตใหม่มาถึงแล้วครับ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยเร็วๆดิ เดี๋ยวให้มันมีแรงหน่อยดิ เร็ว เข้าไป เรียกแถวกัน ดีๆดิมึงยืนดีๆดิ อยู่นิ่งๆด้วย
ใช้ได้เนี่ยฮะ เนื้อตัวโอเค หน้าตาก็ใช้ได้คนนี้ค้ำไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวไปขัดผิวนะแต่โดยรวมแล้ว หน้าตาใช้ได้ <laughs> ไหนเงยหน้าสิน้อง เฮ้ย แล้วอีแก่นี่ใครอะฮะ นี่ฉันส่งออกผู้หญิงนะฮะไม่ได้จัดหาแม่บ้าน
แม่เล้าที่นายสั่งให้ผมหามาช่วยตรวจสอบคุณภาพสินค้าของเราครับ ชื่อนี
สวัสดีค่ะคุณทองทิว
แกไม่มีสิทธิ์เรียกชื่อฉัน ต้องเรียกฉันว่านาย
ค่ะ นาย
เฮ้ยไปเดินดีๆไปเร็วๆเลยรีบไปเลย หนูก็ตกป้อมเลยไป
ที่ฉันไม่ให้พวกมันดูแลสินค้าเนี่ย ก็เพราะว่าพวกมันชอบทำให้สินค้าของฉันมีตำหนิก่อนส่งออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของแก คือดูแลสินค้าให้ดี ถ้ามันอยากได้อะไรบำรุงมันให้เต็มที่ อย่าให้ชื่อเสียงของฉันเสียหายเด็ดขาด
ค่ะนาย
คุณสีครับ
ว่าไงนี่คุณป๋าเอง มีอะไรจ๊ะ
ไปทำงาน แล้วอย่าสอดรู้สอดเห็นเรื่องของนายให้มากนะ
ไปก็ได้
ดาบดารุณีเหรอครับที่ผู้การส่งมาเป็นสายลับฮะ
ใช่
ดาบดารุณี ชื่อคุ้นๆใช่คนเดียวกับที่อยู่ทีมเดียวกับแกที่ไปกวาดล้างมาเฟียที่พัทยาหรือเปล่า
เออ คนเดียวกันนั่นแหละ ผู้การครับ ผมจำได้นะครับว่าดาบดารุณีเนี่ยเขาขอยื่นเรื่องลาราชการไปแต่งงานไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ และผมก็เซ็นอนุมัติไปแล้วด้วย แต่เธออาสามารับงานนี้เพื่อจะช่วยคุณเร่งปิดคดีนี้ให้เร็วขึ้น ผมเห็นว่าคุณสองคนสนิทกัน แล้วก็เหมาะกับงานนี้ ก็เลยอนุญาต
ดาบดารุณีเนี่ยเท่าที่รู้มา เป็นสายสืบอยู่หลายคดีแต่ไม่เคยโดนจับได้ ฉันว่าแกไม่ต้องเป็นห่วงมั้งไอ้แซม
นี่เป็นโทรศัพท์ที่ไว้ใช้ติดต่อกับดาบดรุณี เธอจะคอยส่งข่าวให้คุณ คุณรับไป แล้วคอยประสานงานกับเธอ ทันทีที่เราได้ข้อมูลมากพอ เราจะเข้าไปกวาดล้างในทองทิว ลากคอมันเข้าตารางทันที
ครับท่านผู้การ
เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่
จับแน่นๆนะคะคุณป้า